อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนเจอกันอีกครั้งนะคะในสัปดาห์ที่สิบเจ็ดนะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ อ่าส่วนของรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะอ่าครูจะ มีการทบทวนนะคะตั้งแต่ อ่าช่วงเวลาลำดับเหตุการณ์นะคะตั้งแต่บทที่หนึ่งนะคะจนถึงบทที่สองนะคะให้นักเรียนนะนักเรียนคนไหนนะคะสามารถตอบคำถามนะคะได้หรือว่าร่วมกันนะคะ สรุปพร้อมไปกับครูได้เลยนะคะ ในส่วนของ ช่วงเวลาและวันสำคัญในปฏิทินนะคะ ช่วงเวลาหมายถึงอะไร บางคนลืมแล้วนะคะช่วงเวลาก็คือเริ่มต้นของเหตุการณ์นะคะเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งจนถึง การสิ้นสุดนะคะของลำดับเหตุการณ์นั้นๆนะคะ แต่เนื่องจากเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะคะจึงแบ่งออกเป็นเวลากว้างๆนะคะ อย่างนี้ได้แก่อดีต ปัจจุบันและอนาคตนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราดูรูปภาพประกอบไปด้วยนะเดี๋ยวครูอธิบายไปด้วย อ่ะแล้วครูก็จะถามนะคะนักเรียนนะ
น่ารัก น่ารักน่ารักอืม ถูกกอดทั้งวัน
อ่ะทีนี้นะคะ เรื่องราวนะคะตามลำดับอดีตเคยเป็นอะไร อดีตเคยเป็นไข่ไก่ปัจจุบันเป็นลูกไก่นะคะอ่ะอนาคตอาจจะเป็นไก่ที่โตเต็มวัยนะคะ เป็นต้นนะ ชีวิตประจำวันสามารถบอกเล่าเวลานะคะอ่ะของเราได้นะคะอย่างเช่นวันนี้ฉันไปสวนสาธารณะกับแม่นะคะ อ่ะ ในชีวิตประจำวันนะคะบอกเล่าเรื่องงานตัวอย่างเช่นนะคะพรุ่งนี้ฉันต้องไปโรงเรียน อ่ะคำว่าพรุ่งนี้ฉันต้องไปโรงเรียนแสดงว่านะคะไปหรือยัง อ่ะยังนะคะเพราะยังไม่ถึงอะไรไม่ถึงวันพรุ่งนี้นะคะก็คือพรุ่งนี้ก็คืออนาคตนะคะก็คือมันยังมาไม่ถึงนั่นเองนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูแผนผังลำดับระบุเวลาอันนี้ครูก็ให้นักเรียนทำไปแล้วเนาะอ่านะคะอดีตปัจจุบันและอนาคตนะคะ อดีตนะคะหมายถึงปีที่แล้วเดือนที่แล้วหรือเมื่อวานที่นะคะเมื่อวานนี้นะ ต่อไปปัจจุบันนะคะก็คือปีนี้เดือนนี้และวันนี้นะคะ อนาคตคือปีหน้าเดือนหน้าและพรุ่งนี้นะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูนะคะวันสำคัญอ่าต่างๆที่แสดงในปฏิทินนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ปฏิทินคือเครื่องมือสำหรับดูวันเดือนปี โดยปฏิทินจะแสดงวันสำคัญต่างๆให้ตรงกับวันใดนะคะ ตัวอย่างอย่างเช่นนะคะวันขึ้นปีใหม่ตรงกับ อันนี้สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะคะอ่ะแต่ละปีจะเป็นวันขึ้นปีใหม่ที่จะไม่ค่อยเหมือนไม่เหมือนกันนะคะนักเรียนนะเพราะว่าวัน เดือนปีของแต่ละปีมันจะไม่เท่ากันนะคะ อ่ะมันก็จะ ลดหลั่นไปเรื่อยๆหรือเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะบางคนบอกว่าอ่าหนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวัน อ่านะคะ สามร้อยหกสิบห้าวันแต่ มันก็ไม่ ไม่ตรงกันนะคะสักปีเลยนะคะในวันขึ้นปีใหม่นะ หรืออาจจะตรงแต่ก็
ยี่สิบห้าเมตร
นานๆทีนะคะถึงจะมาตรงกันนะคะวันขึ้นปีใหม่ ทุกคนก็ต่างมีการเฉลิมฉลองกันนะคะวันขึ้นปีใหม่เนี่ยก็ตรงกับวันที่หนึ่งนะคะ เดือนมกราของทุกปีนะคะอ่ะต่อไปตัวอย่างวันสำคัญที่ปรากฏการในปฏิทินนะคะ อ่ะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะวันมาฆบูชานะคะตรงกับขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้นนะคะก็จะตรงกับวันอังคารนะคะที่สิบเก้ากุมภาพันธ์เป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนานั่นเอง นะตัวอย่างวันสำคัญที่ปรากฏในปฏิทินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันฉัตรมงคลนะคะตรงกับวันที่สี่ วันเสาร์ที่สี่พฤษภาคมเป็นวันที่พระบาทสมเด็จนะคะพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงประกอบพระราชพิธีราชาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์ในประเทศไทยนั่นเองนะคะ อ่า
ไปจ่ายเงินค่าบ้าน
ก็คือ รัชกาลที่สิบนี่แหละค่ะนักเรียน
โอนเข้าแล้วมันผ่านเองเลย ไม่ โอนเข้าเนี่ย
อ่านะคะในส่วนนี้นะคะเราก็จะ
เพราะมันมันมันเคยแต่แต่โอนไปในเนี้ย
สรุปนะคะถึงแค่ วันสำคัญทางปฏิทินก่อนเนาะอ่าเดี๋ยวครูจะถามนักเรียนเนาะ
ยาว
อ่าแล้วช่วยกันตอบนะคะ
ให้หนู
นักเรียนคิดว่าเพราะเหตุใดเราจึงจำเป็นจะต้องเข้าใจความหมาย อ่าคำบอกช่วงเวลาต่างๆอ่านะคะอีกครั้งนะคะนักเรียนคิดว่าเพราะเหตุใด เราจึงจำเป็นต้องเข้าใจความหมายของคำบอกช่วงเวลาต่างๆอ่าแนวทางการตอบนะคะก็คือเพื่อให้เกิดการสื่อสารเข้าใจตรงกันเกี่ยวกับช่วงเวลาและเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ อ่าต่อไป นักเรียนดูนะคะ การรู้ช่วงเวลาและสามารถเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ก่อให้เกิดประโยชน์อย่างไร แนวทางการตอบนะคะก็คือสามารถวางแผนสิ่งที่ต้องปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้นะคะด้วยความรอบคอบเกิดการใช้เวลาอย่างคุ้มค่าและเหมาะสมในแต่ละกิจกรรมที่ปฏิบัตินั่นเอง นะคะ
แล้วก็
อ่า
แขนที่ยี่สิบห้านิ้ว
ทีนี้นะคะนักเรียน ในปฏิทินนะคะบอกข้อมูลอะไรบ้าง ในปฏิทินบอกข้อมูลอะไรบ้างนะคะก็คือบอก วันเดือนปีนะคะ
ต่อ
ข้างขึ้นข้างแรมแล้วก็วันสำคัญเป็นต้นนะคะ ต่อไปนักเรียนรู้จักวันสำคัญในปฏิทินวันใดบ้าง อ่าบางคนรู้เยอะเลยแต่บางคน ไม่รู้เลยก็มีนะคะตัวอย่างคำตอบนะคะก็คือวันสงกรานต์ใช่วันสำสำคัญไหมคะอ่าใช่นะคะวันปิยมหาราชใช่ไหมคะใช่ นะคะวันพ่อวันแม่ใช่ไหมคะลูกใช่นะคะ ต่อไปนักเรียนคิดว่านะคะปฏิทินมีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันของนักเรียนอย่างไร อ่าแนวทางการตอบก็คือ ช่วยให้ทราบวันเดือนปีและวันสำคัญต่างๆนั่นเองนะคะ อ่า ในส่วนของ นะคะ ช่วงเวลา แล้วก็วันสำคัญต่างๆในปฏิทินนะคะครูให้นักเรียนร่วมกันสรุปแล้วนะคะอ่าแล้วก็ตอบคำถามนะคะอ่าหวังว่านักเรียนจะได้ความรู้เพิ่มเติมนะคะแล้วก็ทบทวนอ่าความรู้เพิ่มเติม อ่า ได้ไม่มากก็น้อยนะคะ อ่าสำหรับวันนี้ครูขอจบการเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ